เช้านะครับแปดโมงนะครับ เจ้าหน้าที่จะให้เราลงทะเบียนที่ป้อมปีนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะพาเราไปยังจุดเริ่มเดินครับนั่งรถกระบะไปนะครับผม เมื่อถึงจุดเริ่มเดินแล้วนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ชุดไหนที่พร้อมนะครับ ก็ให้เริ่มเดินได้เลยครับ ถ้าเกิดเดินไวก็อากาศก็จะไม่ค่อยร้อนครับ
เขาบอกว่าอะไร ใบลา ป่วยเขาเอาไว้ทำงาน เขาไม่ให้มาลากิจ มาเดินป่า
เราใช้เวลาเดินนะครับที่สันนอกวัวนะครับ ขาขึ้นนะครับหกชั่วโมงนะครับ
มา ก็แรกๆเดิน
ระหว่างทางนะครับก็จะเป็นป่าแบบนี้ครับ
แล้วสุดท้าย
เป็นป่าไปจนเกือบ
พี่สองคนนั้นคงจะ
จนถึงลานกลางเต็นท์เลยครับ
คิดว่าคงไม่ได้เจอกันแล้วแหละ
สองข้างทางก็จะไม่มีวิวอะไรให้ดูครับ มีแต่ป่า แล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะไปนะครับ ก็ระวังเรื่องคุ้นนะครับ คุ้นที่นี่ค่อนข้างดุนะครับผม ถ้ามีสเปรย์กันคุ้นหรือว่า ยาที่ทากันได้ก็ควรทาไปก่อนนะครับ แนะนำนะครับให้ใส่ขายาวนะครับ
เออเดินแล้วเหมือน
ขาสั้นนะครับ คุ้นก็จะหลบอยู่ตามกิ่งไม้ข้างๆนะครับ
เดินไม่เมื่อยโอ้ ใช่
เวลาเราเดินเข้าไป ใกล้กิ่งไม้นะครับ ก็โดนกัดได้ครับผม
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบขึ้นไปก็ไม่มีอะไรทำ
ช่วงที่เราไปนะครับ เป็นช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ ฝนก็เริ่มหมดแล้วนะครับผม ก็ พื้นก็จะเป็นฝุ่นให้เห็นนะครับ ค่อนข้างลื่นนะครับ รองเท้าที่ ไม่เกาะพื้นเท่าไหร่นะครับ ก็เดินค่อนข้างลำบากนะครับ แนะนำนะครับถ้าเกิดเดินสันนอกวัว
ไม่ถึงโลมั้ง
แนะนำเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างเกาะพื้นเลยนะครับ เราเดินกันมาไม่นานครับ ก็ถึง จุดพักแรกครับ เรียกจุดพักได้ไหม จุดพักเลยครับ ก็ได้ผ่อนขากันหน่อยครับ
ตรงนี้สัญญาณนะพี่โย
เพราะว่าทางก็ค่อนข้าง
ตรงนี้มีสัญญาณ
ชันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ แรกๆ
หนึ่งกิโล โลเดียวอ่ะตั้งเป้าไว้โลเดียว อย่าออมอย่าออม
อยากวิ่งเว้ย
เฮ้ยเออมันต้องงี้ เป็นไรแล้ว นี่ไงไปสามโลแล้ว เราเดินกันตอนสิบโมงครึ่งใช่ไหม ตอนนี้เที่ยงชั่วโมงครึ่ง ตีซะเนินละ ครึ่งชั่วโมง ประมาณเนิน เนินละครึ่งชั่วโมง
อีกเรื่องนะครับที่จะฝากนะครับ คือ สันหนอกวัวนะครับ ระยะทางค่อนข้างไกลนะครับ ก็ควรจะบริหารจัดการเรื่องน้ำให้ดีๆครับ แต่ระหว่างทางนะครับก็จะมีลูกหาบนะครับ ก็ มีโค้กขึ้นไปขายนะครับขวดละห้าสิบบาท ก็อุดหนุนใช้บริการลูกหาบได้ครับ
เนินหน้าหมาถอยแล้วนะ เนินหน้าหมาถอยแล้วนะ
เหรอ
ใช่ พร้อมไหมยัง
ระหว่างทางนะครับก็จะเห็นนะครับลูกหาบนะครับ คอยสอบถามแล้วนะครับ ว่าต้องการโค้กไหมนะครับ อะไรประมาณนี้ครับ ใช้บริการได้ครับผม
อย่างชันน่ะ อย่าอ่อมจ้าอย่าอ่อมจ้า อย่าอ่อมจ้า เขาหลวงผ่านมาแล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
แต่ว่าชันแน่ครับชันอยู่
ชันแน่
ฉันไม่ไหวแล้ว
มาถอย
มีเชือกให้ดึงมีเชือกสายขึ้นไปเลย
อืม
จะลอกมั้ย
อันนี้ใกล้ถึงยังอ่ะ
ถ้าขึ้นไปถึงนี้ถึงจุดพักที่ห้าก็ได้ประมาณห้าโลใช่ไหมเพื่อน
ๆจุดแบบนี้ในห้าง
จุดพักที่ห้า อ่าห้าโลเรือประมาณสี่โลครับ สาม อยู่ประมาณสาม
อ๋อ
อ๋อลานสองก็เลยไปอีกโลหนึ่ง อ๋อครับ
ว่าเดินเก่งนะครับเนี่ยถึงที่นี่เออบ่ายโมงครับ
โอ้
อ๋อ
แต่ปกติถ้าถือ อ่าจุดพักที่ห้าคือบ่ายโมง
อืม
ก็ก็ถือว่าเก่ง
ร้านไหนสวยกว่ากันคะ
ร้านร้านสองว่ะเพื่อน ถ้าถ้าให้เลือกนอนนะผมแนะนำให้นอนจุดที่หนึ่งเพราะว่าจุดที่สองคือลมแรง
แล้วแต่มุมมอง
สถานีที่ห้า เนินหมาถอย แต่ว่า เราเป็นคน เราถอยก่อนหมา แน่นอน นู่น ยอด
ครับหลังที่เรา ผ่านจากเนินหมาถอยมานะครับ สภาพทางนะครับก็จะเริ่มชันขึ้นชันขึ้นนะครับ ระหว่างทางนะครับเราก็จะเห็น มีเชือกให้ไต่ขึ้นนะครับ อยู่ตลอดทาง เป็นระยะระยะครับ
เชือกแล้ว
ก็ ทางมีความลื่นค่อนข้างมากครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นดินแล้วก็เป็นฝุ่นครับ อากาศมันแห้งพื้นแห้ง เดินก็
อ๋อเหรอ
ระมัดระวังด้วยนะครับ อันตรายมากครับ ด้วยความชันแล้วก็ความฝุ่นเยอะครับผม
โคตรชัน โคตรชันอะ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วไม่ไม่มีอะไรแล้ว ฮะลาบแล้วลาบแล้ว
ไปไป เกือบ
พิด้า ถึงเนินห้าแล้ว
เดินให้แล้วก็ไปอีกสามกิโล
เฮ้ยมีถึง เออจริงๆด้วยสามกิโล <laughs>
แยกผาแตก
ลากแล้วอะ เริ่มเป็นภาระเลยเหรอ ทางก็ เป็นป่า สลับออกโล่งเข้าป่าสลับออกโล่ง ไหวไหมจ๊ะ ต่อไปคงต้องเป็นที่คล้องคอแล้วล่ะ ไอ้ที่เนี่ยเหน็บกระเป๋ารู้สึกว่า ไม่ถนัด คนท่ายาวไกล โลเดียวโลเดียวสองโลโลนิดนิด
เราเห็นภาพเรียนแล้วค่ะ
นี่ไม่เห็น
ว่ามันเหี้ยไหน
โอ้
หมาถอยนี่เหี้ยมากนะ
<laughs>
<laughs> เออ ป่าไผ่เหี้ยลองลงมา
ป่าไผ่ก็ชันนะ
เออ มันดูลื่นๆอ่ะ
อืมมันมันชันแล้วมันก็ลื่น มาถอยในชันชันชันชิบหาย
ที่ไหน
<laughs>
มัน feel เหมือนแบบ ป่าที่แบบว่า ไฟไหม้หญ้าปะ ดูภูเขาไฟ
ที่นี่ไม่ไม่ไม่นะ เนินสุดท้าย เนินปราบเซียน ปราบเซียนไม่ได้มีแค่ที่ภูสอยดาวนะครับ ปราบเซียนมีที่ สันนอกวัวด้วย เนินไม่ได้ทำอะไรนะ
ไม่ได้ทำเสียง
แต่ว่า
ปากกู
ปากกู
เดินหมาถอย
ใครถอย
โอเค
กูถอย ฟิลเหมือน เนินมรณะ มรณะที่ภูสอยดาวแห้ง แห้งแล้ง อย่างเอาอะอย่างชันอะ ชันมาก เป็นฝุ่นด้วย เดิน นี่ถ้าฝนตกนี่ไม่ต้องคุยเลย ชันจริงๆ มีลานหอ เห็น
ไปดูได้นะคะ มีร้านทอง นี่เจอแล้วเหรอ มาถึงด้วยเหรอ
ไป
ฮะ
อีกโลนึงหน่อยถึงแล้วจะได้กางเต็นท์
เพื่อนยังไม่ทันหายเหนื่อยเลย
เดี๋ยวจะได้นอนเดี๋ยวพอถึงปุ๊บเดี๋ยวให้นอนแผ่ กางเต็นท์เสร็จเฉลิมรัตนโกสินทร์ทั้งผ่านมาแล้วเลย แค่นี้จิ๊บจ้อย
มาทางลงไม่ได้ยากมากไปมากมาก
อันไหน
เนี่ย
มันไม่ยากนะ
แต่แค่ว่าเราอะแบกของ
เออแค่แบกไม่ไหวเฉย
ใช่แค่รู้สึกว่า ไปแต่ตัวก็อาจจะแบบไม่ขนาดนี้
ๆใช่ถ้าไปแต่ตัวโหเดินปลิวอะ
น่าจะเดินชิวกว่านี้
<laughs> ท้ายสู่สันนอกวัว
เราใช้เวลาเดินนะครับ หก ชั่วโมงนะครับ
ไปเรื่อยเลย
ถึงลานกลางเต็นท์นะครับ อาจจะขึ้นมาช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าลานกลางเต็นท์ ที่เป็นลานหนึ่งกับลานสองก็เต็มแล้วนะครับ เราก็เลย ได้มากางกันถึงก่อนถึงลานกลางเต็นท์นะครับ ก็ไปถ่ายรูปกัน พอหอมปากหอมคอครับ เมื่อตอนเย็นนะครับ ลมแรงเราก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตอนเช้าเลยนะครับผม เช้านะครับเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่สันนอกใหญ่นะครับ อ่า อยากจะแนะนำนะครับ ถ้าไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่สันนอกใหญ่นะครับ แนะนำให้เอา ไฟฉายคาดหัวนะครับผม หรือไม่ไฟฉายอะไรก็ได้นะครับ ติดไปด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม้เท้าเดินป่าครับ สำคัญมากเลยครับ รู้สึกว่าตอนที่เราเดินขึ้นสันนอกใหญ่นะครับผม ค่อนข้างชันครับ ไม้เท้าเดินป่าก็จะช่วยในเวลาเราขึ้นลงได้ครับ เพราะว่าทางก็ ค่อนข้างลื่นครับผม
ผู้พิชิตสันนอกวัว ยอดเขาที่สูงที่สุด ในจังหวัดกาญจนบุรี
ครับใกล้เช้าครับก็เลยลองตั้งกล้อง ถ่ายทำแลบดูนะครับ ก็ได้ฟุตเทจมาประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่าก็ลองรับชมดูครับผม ครับเราก็ถ่ายรูปเล่นกันนะครับ สักพักหนึ่งก็ กลับไปที่เต็นท์ครับ เตรียมเก็บข้าวเก็บของครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ชมห้องน้ำด้วยครับว่าห้องน้ำที่สันนอกวัวนะครับ ปีนี้เป็น แบบไหนแล้วครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผม
น้ำสันนอกวัว
ห้องน้ำนะครับ เวลาที่เราเข้าไปนะครับ เจ้าที่จะให้ถุงมานะครับ สามถุงนะครับ พร้อมทิชชู่นะครับ เราก็เอาถุงวางที่ เก้าอี้ที่นั่งนะครับ แล้วก็ทำธุระเสร็จข้างด้านหลังนะครับ ก็จะมีที่ทิ้งให้อยู่นะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้เลย โปร่งโล่งสบาย <laughs> ครับประมาณแปดโมงครึ่งนะครับเก้าโมงแล้วก็เริ่มเดินลงกันครับผมเพราะว่าเราไม่ได้รีบครับ ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับผมก็ค่อนข้างชันเหมือนเดิมครับ ตรงเนินหมาถอยนี้อันตรายครับ เห็นพี่ๆลูกหาบเดินแล้วหวาดเสียวมากเลยครับ แต่ด้วยความที่เขาชินนะครับ เขาเดินได้นะครับ นักท่องเที่ยวอย่างเราก็ระมัดระวังด้วยนะครับ การเดินก็เห็นมาก็เนี่ยครับ อย่างภาพครับ ชันมากครับ แล้วก็ลื่นมากครับ เห็นเพื่อนๆลื่นกันหลายคนเลย
มีช่องทางพิเศษ
ครับ วิวที่สวยที่สุดของเรานะครับ
ถึงแล้ว
ก็คือ วิวทางออกนั่นเองครับ
ถึงแล้ว
จบไปครับอีกหนึ่งคลิปนะครับ
ถึงแล้ว
สันนอกวัวของพวกเรานะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ทริปส่งท้ายปลายปีนะครับผม
ขอโทษครับ
ปีใหม่ขอให้เดินทางกลับบ้านกัน โดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคนครับ สวัสดีครับ